ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
ช่วงที่แล้วเราได้รู้จักกับแอมหมอทำขวัญนาคที่ต้องต่อสู้กับทุกอุปสรรคที่โถมเข้ามาในชีวิตและต้องแบกภาระการเป็นเสาหลักของครอบครัวหลังจากที่คุณพ่อฆ่าตัวตายในช่วงเวลาที่เธออายุยังน้อยอีกด้วยครับ
ชีวิตเริ่มเปลี่ยนไปตั้งแต่อายุ18ปี
ใช่ค่ะ ตอนอายุ 18 ปีค่ะ คุณพ่อมีอาการติดยาเสพติดค่ะ
อืม
แล้วติดมากค่ะ จนเกิดภาพหลอน คิดว่าจะมีคนมาทำร้ายตลอดเวลาค่ะ
อืม อืม
คุณพ่อก็จะบอกว่า นี่มาอยู่อีกแล้วมาอยู่ที่ใต้ถุนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
เขาก็จะหวาดกลัวไปหลบอยู่ตามหลังตู้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าคุณพ่อแบบกลัวมากๆคุณพ่อพยายามจะสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็นนั้น
ใช่ค่ะ เขาก็จะถือปืนปีนขึ้นหลังคาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
จนมากสุดคุณพ่อเอามีดมาไว้ข้างๆ อีกข้างหนึ่งเป็นมีด อีกข้างหนึ่งเป็นปืน ก็เลยตัดสินใจกับแม่ พาน้อง พาแม่ไปอยู่กับตากับยายค่ะ คือเหมือนหนีพ่อไปก่อนอะไรเงี้ย
หนีหนีหนี
กลัวเขาจะทำร้าย
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ คืนที่พาคุณแม่กับน้องชายไปอาศัยอยู่บ้านตากับยาย คืนนั้นเขาตัดสินใจผูกคอตายค่ะ
นี่คือเรื่องราวของคุณพ่อของคุณแอมที่ต้องจากไปในช่วงเวลาที่คุณแอมอายุเพียง 18 ปีทำให้เธอต้องกลายมาเป็นเสาหลักของครอบครัวแทนที่คุณพ่อของเธอ
ให้เรื่องของคุณพ่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับหลายครอบครัวเนาะ
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นพอคุณพ่อเสียชีวิตอย่างไม่คาดฝัน
ค่ะ
ปรากฏว่าได้รู้อย่างหนึ่งว่าที่นาติดจำนองอยู่
มารู้ทีหลังค่ะ จน เจ้าหนี้ที่เขาเอาไปจำนองไว้ เขาเอาใบที่ดินมาบอกค่ะ
ว่าจะยึดแล้ว
ใช่ค่ะ คือตอนนั้น หนูกับแม่ก็ไม่มีเงินเลย
ก็เลยต้อง
ก็เลยตัดสินใจขายบ้านที่เหลือสุดท้ายคือ
ไปอยู่กับตากันยาย
ใช่ค่ะ ขายบ้านแล้วก็ไปอาศัยอยู่กับตากับยายค่ะ แต่พออยู่มาประมาณ 3 ปี คุณตาเกิดเส้นเลือดตีบในสมอง เลือดในสมองตีบอะค่ะ
ก็ทำงานไม่ได้
ใช่ค่ะ ก็คือเดินไม่ได้พูดไม่ได้เลย
อืม
ก็เลยตัดสินใจต้องฮึดสู้ขึ้นมา หาอาชีพเป็นของตัวเอง
อืม
ก็เลยได้ คุณยายที่เป็นคุณครูทำขวัญนาคอะค่ะเขา
อืม
ให้ไปเอาตำรามาเรียนมาฝึกร้องจนประมาณ 4-5 เดือนเขาเห็นว่าร้องได้ประมาณนึงแล้วอะไรอย่างงี้ค่ะเขาก็พาไปออกงานด้วยไปเหมือนแบบ
ไปดูไปเรียนรู้
ใช่ค่ะไปเรียนรู้ก่อน
เราก็ได้เป็นอาชีพใหม่ขึ้นมา
ใช่ค่ะตอนนี้ก็เป็นอาชีพไปแล้วค่ะเป็นมีค่าตัวเป็นของตัวเองเลย
นี่มีค่าตัวของตัวเองแล้ว
เพื่อมาเลี้ยงครอบครัวค่ะ
เลิศมากเลิศมาก
ทำขวัญมาได้ประมาณ2 ปีแล้วก็มาเจอโควิดพอดีเลยค่ะ
อ๋อ
ก็คืองานไม่มีเลยค่ะหยุดไปเลย
อ๋อ
ก็เลยตัดสินใจเลือกอาชีพ ที่เราชอบทำกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลือกมาขายเป็นร้านยำค่ะชื่อร้านยำอร่อยอยู่ค่ะ
ละ ยำอร่อยอยู่ข้างล่างเห็นเขียนว่าบายแม่หมอ
บายแม่หมอค่ะ
หมออะไร
ก็คือหมอทำขวัญนาค
อ๋อเราเรียกว่าหมอดู วันนี้จะกินอะไรไม่ใช่ไม่ใช่เอาไปแม่หมอทำขวัญ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ แม่หมอ ค่ะ
ทำงานเยอะอย่างนี้เหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยค่ะถ้าพูดตามตรงก็เหนื่อยแต่ว่าไม่เคยท้อเลยค่ะ ขอแค่มีเงินมาจุนเจือครอบครัวให้ทุกคนถ้าครอบครัวอิ่มครอบครัวมีความสุขหนูก็มีความสุขค่ะ
นี่ก็เป็นความฝันอันยิ่งใหญ่ของแอมที่อยู่ในฐานะหัวหน้าครอบครัว ถึงแม้ว่าจะต้องเจอกับงานหนักแค่ไหนเธอก็ไม่หยุดสู้เพราะต้องการเห็นครอบครัวมีความสุขกินอิ่มและนอนหลับสบายเท่านั้นครับ
อยากได้เงินทุนไปทำอะไรนะคะ
ก็วันนี้ที่มาอยากได้เงินทุนไปสำรองค่าใช้จ่ายในการเดินทางพาคุณตาคุณยายไปรักษาค่ะ
อ๋อ
คือถ้าได้ไปแล้วจริงๆถ้าเหลือหรืออะไรก็จะเป็นทุนการศึกษาให้ลูกชายต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
เอาล่ะวันนี้พาใครมาคะ
วันนี้พาแฟนกับลูกชายมาค่ะ
อ๋อลูกชายชื่ออะไร
ชื่ออุลต้าค่ะ
อุนต้าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอุนต้าครับคุณแม่กำลังจะร้องเพลงขอกำลังใจให้คุณแม่หน่อยได้ไหมครับ
แม่ครับสู้ๆนะครับ
เสียงเขาแจ๋วอย่างนี้นะ
ค่ะ
เวลากลับบ้านได้ยินเสียงนี้มันก็ชื่นใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาละวันนี้ขอหนึ่งเพลงฮะเพื่อเขย่าบัลลังก์แชมป์เพลงนั้นคือเพลง
สาวเพชรบุรีค่ะ
โอ้โหจัดไปครับผมจากคุณแอมครับผม
หนุ่มทั่ ง กระโจมทองฝากเพลงรักลอยลงสู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจ วันฝากรำพันถึงเพชรบุรี พบกันปีกลายก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกล แค่นี้ แล้วยายไม่มา หาเลยนี่เกือบจะปี ที่รอเช้า เย็น มี หนุ่มชาวกรุง ฝากความรักไม่มุ่งไม่วางเว้น ถึงมีสร้อยทอง200 เส้น ก็ไม่เห็นหวังเรียงเคียงชม แล้วใคร ลืมไกล ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม น้องยังกล้ำกลืนฝืนใจคม สุดระทมแสนทรมาน มองยอดเขา วัง ยอดเขาสูงพอตั้งจวนเสี ดฟ้า ท้อ บุญลูกมีเพียงต้นยา วาสนาจึงพาเป็นรอง สาวเมืองน้ำตาล ฝากเพลงเศร้าลอยผ่านจากใจ น้อง ขอ ถามสักคำยังคุณคงทุ่งกระโจมทอง ไง มีสองใจ ขอบคุณค่ะ
เป็นไงครับพี่มินตาครับผม
อันนี้คือท่าทางอะไร
ครับผมวิ่งเข้ามาด้วยความตื่นตกใจครับผม
ตื่นตกใจ อยากจะชื่นชมอะว่าจริง ๆ แล้วเสียงหลบของพี่แอมบางท่อนที่แบบยังใส่เข้ามาบ้างให้ได้ยินอะไรเงี้ยมันเพราะมากเลยนะคะ ใช่คือมันเพราะแล้วมันก็แบบเพลินมากอะพอดีแล้วเพลินก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าพี่แอมลอง ใช้เสียงหลบตรงเนี้ย มาใส่ในท่อนสูงๆบางท่อนบ้างนิดๆหน่อยๆอ่ะมินว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่แบบเพลินฟังสบายมากกว่านี้ค่ะ มีเท่านี้เองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมาก จากอยู่ดีๆเป็นวัยรุ่นเนี่ย18ที่มีพ่อแม่ดูแลเรา ผ่านมา แป๊บหนึ่งเราต้อง มากลายเป็นผู้นำครอบครัว เป็นผู้หญิงที่มุ่งมั่นอะ หาโอกาสให้ตัวเองอยู่เสมอ อันนี้ชื่นชมเลยนะครับ ขอให้ต่อสู้เรื่องนี้ ต่อไปเรามีภาระหนักกว่านี้อีกมีลูกน้อย เราต้องยิ่งเข้มแข็งกว่านี้อีกนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้คุณแอมนะ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนเรื่องการร้องเพลงเนี่ย เพลงนี้มันมีหลาย ๆ อย่าง มีคนตกม้าตายเยอะมาก เกี่ยวกับ วลีแรก กับวลีที่สาม มันจะมีลูกเอื้อนคล้าย ๆ กัน หนุ่ม ทุ่ง กระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง แค่นี้ก็ได้ วลีที่สองฝากเพลงรักลอยล่องเนี่ย ทุกคนไปเล่นยาวหมดพอเล่นยาวหมดปุ๊บสู่ห้องใจฉัน มันไปกินแดนนั้น
ห้องเหลือแค่นี้
ห้องเหลือแค่นี้ไม่ทัน มันเป็นพอมันร้องปุ๊บภาพกับการได้ยินคือ เหมือนคนวิ่งไล่ตามอะไรสักอย่างอ่ะมันไม่ทัน ถ้าเราเอื้อนไม่ได้ครบไม่เป็นไร เอาต้องซ้อมตรงนี้ให้ได้ ซ้อมให้มันอยู่ในห้องให้ได้ ซ้อมให้มันอยู่ในจังหวะให้ได้ ทุกอย่างมันมี timing อยู่ นะครับเชื่อผมและคุณแอนจะทำได้นะลองดู
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เป็นไงครับพี่แอนครับ
แอนคงต้องชื่นชมละค่ะเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นแม่หมอคนเก่งเพราะว่าฟังจากเรื่องราวชีวิตแอนยังคิดว่าถ้าเป็นแอนแอน ยังไม่รู้ว่า
มันจะลงไงเลยนะ
มันจะลงยังไงนะเพราะว่ามันก็หนักมากๆเอาการนะกับผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งอย่างเงี้ยซึ่งแบบ มันก็เป็นเรื่องที่ยากแอมก้าวข้ามผ่านตรงนี้มาได้มายืนตรงนี้โดยเป็น หัวหน้าครอบครัวแล้วก็เลี้ยงแบบดูแล ครอบครัวนี้ถือว่าเก่งมากๆเลยค่ะสำหรับตรงนี้คือต้องชื่นชมแบบพลังใจของตัวเองที่มีอยู่มากๆส่วนเพลงที่เลือกมาก็คือเพลงนี้ก็ เป็นเพลงที่ยากอะนะเราฟังจนคุ้นเคยหลายๆคนร้องก็จะมีวิธีการร้องที่แบบแตกต่างกันออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ชื่นชมของความทุ่มเทอะร้องเต็มที่มากสำหรับแอนแต่ว่าได้ฟังครูไทยไปเนี่ยก็ แอนเชื่อว่ามันเอาไปเป็นประโยชน์ได้เยอะมากนะคือพี่ไทยเป็นคนที่แบบพูดเคลียร์พูดตรงพูดชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือฟังแล้วแบบจะเข้าใจแอนเชื่อแล้วแบบความสามารถของคุณแอมเนี่ยแอนเชื่อว่าสามารถที่จะไปเอาไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาให้แบบเป็น character เป็นเสียงของตัวเองแล้วก็มีความชำนาญมากขึ้นได้ค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เชิญครูสลาครับ
ก็ได้แต่ส่งกำลังใจให้นะลูก เพราะก็ถือว่าหนักหนามากที่เจอมา ซึ่งบางทีเราก็อาจจะนั่นแหละที่เขาเรียกกันว่าชะตากรรม บางทีมันหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ตอบไม่ได้ว่าทำไม คนหนึ่งคนจะต้องเจออะไรหนักหนาขนาดนี้ อยากให้หนูพบแต่ความงอกงามเพราะสู้มาหนักเหลือเกินผู้หญิงตัวแค่นี้ แต่อย่างน้อยวันนี้ สิ่งที่เห็นก็คือมีลูกที่น่ารัก มีแฟนที่อบอุ่น เรายังรักกันอยู่ต้นทุนตัวนี้ยังแข็งแรงยังไปได้ต่อ นะครับ ส่วนการร้องเพลงแก้วเสียงเพราะมาก การเป็นแม่หมอและมาร้องเพลงสาวเพชรบุรีมาทางเดียวกันลูก วันนี้ปรับเรื่องคำสั้นยาวเก็บรายละเอียดให้มันลงตัวเท่านั้นก็จะดียิ่งขึ้นครับสู้ต่อไปครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ บ
เอาล่ะครับ เมื่อต้องมาเจอกับหมอทำขวัญนาคแบบนี้ ไก่แชมป์13 สมัย จะงัดลีลาเด็ดของหมอลำซิ่ง มาต่อกลอนเพื่อคว้าชัยชนะได้หรือไม่
เขาเป็นมืออาชีพ แต่เราก็เคยเป็นนักร้องมืออาชีพมาก่อนนี่
ใช่ครับ
อ๋อฮะนั่นตอนนั้นคงมีความสุขมากใช่ไหมที่ได้ทำตามความฝัน
มีความสุขครับ
มีความสุข
ที่ได้ทำในอาชีพที่เรารักครับ
อ๋อแล้ววันนี้สิ่งที่เรารักสิ่งที่เราฝันมันกลายเป็นสิ่งที่มา เปลี่ยนชีวิตเราได้ รู้สึกยังไงบ้าง
โชคดีนะครับที่ผมเขาเรียกว่ามีวิชาติดตัวแล้วก็ ทำให้เรา เหมือนที่ผมทำวันนี้ที่มัน ทำให้ผมหมดหนี้ทุกอย่างครับ มันเป็นความภูมิใจอีก วิชาหนึ่งเหมือนกันครับ และผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังท้อ และมีความสามารถในการ มีความสามารถทุกด้านนะครับมันทำได้ทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการร้องเพลงนี้ก็ ถ้ามีความสามารถทางด้านการร้องเพลงเนี่ยผมว่ามารายการนี้ได้แน่นอนครับ
ใช่ ถ้าคุณรักอะไรขอให้คุณทำสิ่งนั้นทำมันทุกวันทำมันจนชำนาญและสิ่งที่คุณรักมันจะสร้างรายได้ให้คุณเองมันเป็นไปได้หลายคนที่ประสบความสำเร็จใช้โมเดลนี้ในการดำเนินชีวิตและมันเป็นไปได้จริงๆขอให้กำลังใจกับนักสู้ทุกคนนะฮะ
ครับผม
เอาละวันนี้ <laughs> เจอเขาเรียกว่าเจอยอดฝีมือระดับมืออาชีพเข้าไป มันต้องตอบโต้ให้มันหนักๆนะพี่นะ
ผมเจอปรมาจารย์แล้วครับ
<laughs> ระดับปรมาจารย์
ครับผม
อ้าวขอหนึ่งเพลงว่าตอบโต้งอใบเขาหน่อยฮะกับเพลง
มันแปลว่าฮักครับ
จากพี่ไก่ครับ
ไผว่าโง่ไผว่าบ่เจียมโต กะซา ถึงความแตกต่างของอายกับนางคือฟ้า กับเหว ถึงสิ่งที่ทำเพื่อเจ้าตลอดมาสิถึกเจ้าเอิ้นมันว่าลมเหลวเจ้าสิมองว่าดีหรือเลวก็รู้สึก ว่าดี ต่อใจ ขอโอกาสแค่สิดูแล บอกแค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใครแต่ก็อยากให้เจ้าหูไว้เด้อ มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามา จากใจ ทุกสิ่งที่อายทำไป จุดหมายคือเจ้าเสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อ สุขก็เจียมเจ็บก็พร้อมเจอ ขอแค่ได้บอกคำนั้น ถึงยังเป็นคนที่เจ้าบ่เห็น ความหมาย ความเป็นไปได้ สิมีเท่าใด บอกกล้าสิฝัน ถึงสิ่งที่ทำเพื่อเจ้าตลอดมา สิถือเจ้าเอิญมันว่ารำคาญก็หาวิธีทำอยู่อย่างนั้น บอกเคยคิดสิท้อใจ ก็ขอแค่โอกาสได้ดูแล บอกแค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใครแต่ก็อยากให้เจ้าหูไว้เด้อ มันแปลว่ารักมันแปลว่ามา จากใจ ทุกสิ่งที่อายทำไป จุดหมายคือเจ้าเสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อสุขก็เจียมเจ็บก็พร้อมเจอ ขอแค่ได้บอกคำนั้น เจ็บกี่ครั้งก็ยังยืนยันทุกสิ่งที่ทำมันแปลว่ารัก ขอบคุณครับ
พี่ไก่ครับผม มินตราว่าไงคะ
ค่ะนั่งฟังแล้วก็ ไม่แน่ใจว่ารู้สึกไปเองหรือเปล่ารู้สึกว่าพี่ไก่
อืม
ดู หวั่นๆออกมาทางแววตาเลยแล้วก็บุคลิกบางอย่างอะไรเงี้ยค่ะที่เวลาพี่ไก่ร้อง
อืมอืม อืม
ทำให้เรานั่งฟังไปด้วยก็ลุ้นด้วยว่าเอ้ย อะไรหรือเปล่านะจะเกิดอะไรจะยังไงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ความเป็นพี่ไก่แหละแกก็ยังเอาอยู่แกก็ยังทำออกมาได้ดีอยู่ก็ยังเป็นความเขาเรียกว่าอะไรมาตรฐานของพี่ไก่อยู่ค่ะ
ฮะยังไง อืม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ซ้อมเยอะไหมเพลงนี้หรือร้องบ่อยไหมเพลงนี้
ไม่ค่อยครับไม่ค่อยได้ซ้อมบ่อยครับ
มันฟ้องออกมาทางน้ำเสียง มันเหมือน เราต้องพยายามท่องเนื้อก่อนหรือเปล่าจำให้ได้หรือ มันเลยไม่ได้อยู่ในใจ
อืม
พอมันไม่อยู่ในใจมันสื่อสารไม่ถึงหูเรา
อืม
ร้องมันต้อง เขาเรียกคล่องปากคล่องใจ มันต้องเอาเข้าไปแล้วเราจะบิดมันยังไงก็ได้เพลงนั้นเป็นมันถึงเป็นเพลงที่เราเอาอยู่ เพราะฉะนั้นเพลงต้องคล่องปากคล่องใจนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเชิญพี่แอนครับ
ขอบคุณครับ
มีบ้างนะคะนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็ยังคงความน่ารักถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่า ยังไม่คล่องแต่ก็ยังมีความสบายๆอ่ะคือเขาจะไม่ทำให้ได้รู้สึกมากงั้นคนฟังก็ยังพอรับรู้ยังมีอรรถรสของเสียงเพลงที่มีความเพราะแล้วก็ความสบายอยู่เวลาที่ฟังจะฟังเพลินคุณไก่เขาร้องเพลงจะเป็นไม่รู้สึกอึดอัดคนฟังจะไม่รู้สึกอัดนี่เป็นข้อดีนะคะก็สู้ต่อไปค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ เชิญครูสลาครับ
มันแปลว่ารักในเวอร์ชั่นของไก่นะครับเหมือนบอกคำว่ารักแต่บอกไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ แต่ก็ยังเชื่ออยู่ว่ารัก นั่นหมายความว่ามันมาจากใจ
วรัก
อืม
คือร้องเพลงไหนก็ ยังได้ตรงนี้อยู่นะ
อืม
ก็อยากให้ชำนาญมากกว่านี้ก็จะดียิ่งขึ้นและก็มันมีบางอย่างที่เริ่มจะมีเข้ามาซึ่งอันนี้ครูก็จะพูดบ่อยมากนะ อย่างอยู่ดีๆก็มีคำว่า ถึงจะเป็นถึงยังเป็นคนชี้เจ้าเนี่ยมายังไง ถ้าเรามาจากชาวบ้านมาจากหมอลำแล้วอยู่ๆพอเริ่มจะมีชื่อขึ้นมาหน่อยคำประหลาดประหลาดเหล่านี้ก็ ออกมา ก็อยากให้เราชัดเจนว่าเราคือใครและเราจะสำแดงตัวตนในลักษณะไหนด้วย คำดิบๆแบบบ้านๆมันก็เลยส่งทางเราแค่บันไดขึ้นดาวเท่านั้นเอง พอไต่ตัวเองขึ้นไปถึงดวงดาวแล้วไปออกเสียงแบบไหนก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นอยากให้ชัดเจนเรื่องนี้ลูก ไม่งั้นเราพอดังขึ้นมาหน่อยถึงยังเป็นคนชี้เจ้า มันไม่ยืนยันมันไม่ทรนง ฝากเอาไว้นะครับส่วนเรื่องความไม่เก่งมันซ่อมได้สู้ต่อไปครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ใครจะได้ตำแหน่งแชมป์ไปครอบครองขอเชิญกรรมการตัดสินใจครับ แม่วันนี้ต้องขอโทษที่โหดกับแชมป์นะฮะเพราะว่าคู่ท้าดวลนี่ระดับมืออาชีพครับ แชมป์ของเราก็ควักความเป็นมืออาชีพเก่าออกมาใช้ต่อสู้ในสนามแห่งนี้2คะแนนเพื่อตำแหน่งแชมป์คะแนนแรกขอดูจากครูสลาครับ เมื่อเจอมืออาชีพมาท้าดวลแบบนี้แชมป์ของเราก็โต้ตอบอย่างเต็มที่ถึงจะมีอาการเกรงให้เห็นบ้างครูสลาคุณวุฒิมอบคะแนนให้ผู้ออกนำไปก่อน ได้แก่ ไก่ครับผม
ขอบคุณครับ
คะแนนต่อไปขอดูจากพี่ไทยครับ ถ้าเป็นชื่อของไก่เขาคือแชมป์สมัยที่14ทันทีฮะถ้าเป็นชื่อของแอมเสมอกันที่1-1จบตรงนี้หรือได้ลุ้นกันต่อไปพี่ไทยธนาวุฒิ ให้แก่
หนูเลยอยากได้เงินทุนมาสำรองไว้ค่ะเผื่อวันไหนที่ไม่มีงานหนูจะได้ใช้เงินนี้เพื่อไปรักษาตากับยายค่ะ
แม่ครับสู้ๆนะครับ
มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามา จากใจ
มันเหมือน เราต้องพยายามท่องเนื้อก่อนหรือเปล่าจำให้ได้หรือ มันเลยไม่ได้อยู่ในใจ พอมันไม่อยู่ในใจมันสื่อสารไม่ถึงหูเรา
ไก่ครับผมแชมป์14 สมัยจ้า มาดูคะแนนจากพี่แอนครับ ไก่ครับผ
ขอบคุณครับ
ม เป็นไงครับการมาเยือนเวทีนี้ของแอมฮะ
เห็นคะแนนขาด 3-0 น้องแอมก็จะได้ถอดใจนะลูก มันต่างกันเพียงว่าพี่ไก่ร้องในนามคนที่เข้าใจวิธีการสื่อสารแหละ แต่น้องแอมร้องเหมือนว่าร้องแบบเอาให้ถูกไว้ก่อน มันต่างกันตรงนี้ลูก
ค่ะ
เอาให้ชัดก็คือคนหนึ่งร้องเพลงแต่คนหนึ่งกำลังท่องเพลงอยู่ ทำยังไงเราจะเปลี่ยนจากการท่องเพลงเป็นร้องเพลง มันก็ต้องเอาศาสตร์ที่พี่ไทยเขาแนะนำไปใช้งานอย่างจริงจังลูกเพราะว่าแอมมีเสียงที่เพราะมากนะ และก็เป็นเสียงจริงด้วยครูชอบการออกเสียงมาก ไม่ปรุงไม่แต่งเลย เพียงแต่ว่าคำสั้นยาว การที่จะเก็บรายละเอียดลูกเล่นบางอย่างเรายังอยู่ในโหมดของการท่องเพลงอยู่ ปรับแค่นี้ลูก
ค่ะ
แล้วกลับมาใหม่นะครับสู้ต่อไป
ขอบคุณค่ะ
ครับผมแล้วเนี่ยทางรายการมอบเงินทุนกำลังใจให้ 3,000 บาทคร
ขอบคุณค่ะ
ับขอบคุณแอมครับ เอาละฮะแล้วตอนนี้ถึงเวลาของแชมป์14 สมัยฮะกับวงล้อเงินทุน
เงินทุนในวงล้อจะเริ่มต้นที่ 5,000 ถึง 50,000 บาทสำหรับแชมป์สมัยที่ 1 ถึง 9 แต่ถ้ารักษาแชมป์ได้ถึง 10 สมัย จะมีช่องเงินรางวัล 100,000 บาทเพิ่มเข้ามาให้ได้ลุ้นกัน แต่ถ้าเป็นแชมป์ถึงสมัยที่ 20 นอกจากจะได้เงินทุนสะสมไปในแต่ละรอบแล้ว จะได้รับแจ็คพอตเงินรางวัลที่สะสมคูณ 2 และพิเศษไปกว่านั้น แชมป์ 20 สมัยยังสามารถแข่งขันเพื่อรักษาแชมป์ต่อไปได้ นั่นหมายถึงมีสิทธิ์รับเงินทุนสะสมได้อีกไม่อั้น
จาก 5,000 ถึง 100,000 บาทแชมป์14 สมัยเอาไปเท่าไหร่ดี
100,000
สักทีอยากเห็นก้อนโตๆอ่ะ ตอนนี้สะสมอยู่ 150,000 บาทฮะ ดูซิว่าวันนี้ จะได้เงินทุนไปเพิ่มเท่าไหร่
100,000
100,000 100,000
เอ้ย เออ เฮ้ยเด้ โอ้ ไปยังไหลได้อยู่ โอ้ย แม่สะสมเพิ่มอีก 5,000 บาท ทุนเดิมฮะมีอยู่ 150,000 บาทวันนี้รับทุนใหม่ 5,000 บาททำให้มีเงินทุนสะสมรวมที่ 155,000 บาท และยังมีโอกาสที่จะสู้ต่อไปฮะส่งแรงใจมาเชียร์แชมป์ของเราและนักสู้ทุกคนบนเวทีนี้ได้ 6 วันต่อสัปดาห์ครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 6 โมงเย็นทางช่องวัน 31 กับดวลเพลงชิงทุ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
น
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.